นี่ไปเอาไอเดียนี้มาจากไหนอ่ะ
อ่าหนูดูใน TikTok อะค่ะ
อ๋อใน TikTok เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วนี้รถนี้ทำเองเหรอคะ
ใช่ค่ะซื้อรถมาแล้วก็แต่งเองอะ
อ๋อซื้อรถเป็นสามจักรยานสามล้อมาแล้วก็แต่งเองอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโอ้ยตั้งใจทำน่ารัก ไอเดียรถน่ารักมากเลย อาชีพเนาะขอสอบถามหน่อยนะอย่างนี้รถอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เอารถทั่วไปแล้วก็สั่งเราดูใน ในลาซาด้าหรือ Shopee เอาแล้วก็มาแล้วตรงนี้ตรงนี้เขาก็มีมาให้เลยหรือเรามาทำ
ค่ะหนูทำเองเลย
อ๋อเรามาดูแบบทำเองเลยเนี่ยรถคันนี้แปดพันเผื่อใครอยากสร้างอาชีพนะคะ
ใช่
นี่ แล้วก็สะอาดแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ
ชื่ออะไรนะคะ
เดี๋ยวนี้ตกงานกันก็เยอะ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ใช่ใช่
เออหนูว่าขับไม่เป็น